Conversation with God สนทนากับพระเจ้า เล่มสาม บทที่สิบหก ผมรู้สึกอึ้งทึ่งและคารวะเมื่อได้อ่านถ้อยคำพวกนั้น ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันในลักษณะนี้ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเราทุกคน ด้วยความยินดี ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้กับฉัน ผมมีคำถามอีกไม่มาก บางเรื่องจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง แล้วจากนั้นผมก็จะจบการพูดคุยนี้แล้ว เธอที่รัก เธอไม่มีทางจบการพูดคุยนี้ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจบด้วย ตอนนี้เธอมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ในไม่ช้าการสนทนาก็จะกลายเป็นมิตรภาพ บทสนทนาดีๆทั้งหลาย สุดท้ายจะนำไปสู่มิตรภาพ และไม่นานการสนทนากับพระเจ้าก็จะกลายเป็นมิตรภาพกับพระเจ้า ผมก็รู้สึกอย่างนั้น รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกความสัมพันธ์คือ ถ้ามิตรภาพนั้นได้รับการฟูมฟักจุดประกาย และยอมให้เติบโต สุดท้ายก็จะเกิดการรวมเป็นหนึ่ง เธอจะรู้สึกและมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ว่าอยู่ในภาวะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า นี่เป็นภาวะศักดิ์สิทธิ์ เพราะถึงเวลานั้นเราจะพูดในฐานะที่เป็นหนึ่งเดียว ถ้าอย่างนั้นการพูดคุยนี้จะดำเนินต่อไป ใช่เสมอ ผมก็ไม่ต้องเอ่ยคำลาตอนจบเล่มนี้ เธอไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำอำลา แค่ต้องเอ่ยคำทักทาย ท่านรู้ไหมว่าท่านเยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ เธอก็เหมือนกัน ลูกเอ๋ย เธอก็เหมือนกัน ลูกๆของฉันทั้งหมดในทุกที่ก็เหมือนกัน ท่านมีลูกหลานอยู่ในทุกที่ แน่อยู่แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมหมายความตามที่พูดจริงๆ คือทุกที่มีชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือเปล่าครับ มีลูกๆของท่านอยู่ในส่วนอื่นของจักรวาลด้วยใช่ไหม แน่อยู่แล้ว อารยธรรมพวกนั้นล้ำหน้ากว่าพวกเราไหม บางอารยธรรม ในลักษณะไหนครับ ในทุกลักษณะ เทคโนโลยี การเมือง สังคม จิตวิญญาณ กายภาพ และจิตใจ เช่นการชอบเปรียบเทียบ และยืนกรานว่าต้องทำอย่างนั้น ความต้องการแบ่งประเภทสิ่งต่างๆ ให้เป็นดีกว่าหรือแย่กว่า สูงกว่าหรือต่ำกว่า ดีหรือเลว สะท้อนชัดว่าเธอตกลงไปในความเป็นทวิลักษณ์ลึกขนาดไหน ว่าเธอจมอยู่กับวิธีคิดแบบแบ่งแยกมากเพียงใด ลักษณะแบบนี้ไม่มีในอารยธรรมที่ล้ำหน้ากว่าพวกเราหรอครับ แล้วคำว่าทวิลักษณ์ท่านหมายถึงอะไร ระดับความก้าวหน้าของสังคมดูได้จากระดับความมากน้อยของการคิดแบบแยกขั้ว วิวัฒนาการทางสังคมจะแสดงออกผ่านการมุ่งสู่เอกภาพไม่ใช่คตินิยมแบบแบ่งแยก ทำไมล่ะครับ ทำไมความเป็นเอกภาพถึงเป็นตัววัด เพราะความเป็นหนึ่งเดียวคือสัจธรรม คตินิยมแบบแบ่งแยกเป็นภาพลวงตา ตราบใดที่สังคมยังมองตัวเองว่าตัดขาดจากกัน เป็นชุดหรือการรวมกลุ่มของหน่วยย่อยที่แยกขาดจากกัน แสดงว่ามันยังใช้ชีวิตอยู่กับภาพลวงตา ชีวิตทั้งหมดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกสร้างขึ้นบนฐานของคตินิยมแบบแบ่งแยก ซึ่งมีรากมาจากทวิภาวะหรือการแยกขั้ว เธอจินตนาการว่าตัวเองเป็นครอบครัวหรือชนเผ่าที่แยกจากกัน มารวมกันอยู่ในละแวกหรือรัฐที่แยกจากกัน รวมตัวกันเป็นชนชาติหรือประเทศที่แยกจากกัน ประกอบขึ้นเป็นโลกหรือดาวเคราะห์ที่แยกจากดาวเคราะห์ดวงอื่น เธอจินตนาการว่าโลกของเธอเป็นดวงดาวเดียวในจักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เธอจินตนาการว่าประเทศของเธอเป็นประเทศที่เลิศล้ำที่สุดในโลก เธอจินตนาการว่ารัฐของเธอเป็นรัฐที่ดีที่สุดในประเทศ แล้วครอบครัวของเธอก็ยอดเยี่ยมที่สุดในรัฐ สุดท้ายเธอก็จินตนาการว่าตัวเธอดีกว่าใครทั้งหมดในครอบครัว โอ้ เธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อย แต่พฤติกรรมของเธอสะท้อนว่าเธอคิดอย่างนั้น ความคิดที่แท้จริงจะสะท้อนออกมาทุกวันผ่านการตัดสินใจทางสังคม ข้อสรุปทางการเมือง ข้อตกลงทางศาสนา การตัดสินใจเลือกทางเศรษฐกิจ และการเลือกส่วนตัวของเธอกับทุกเรื่องตั้งแต่เพื่อนฝูง ระบบความเชื่อ ไปจนถึงความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งก็คือฉัน เธอรู้สึกตัดขาดจากฉันมากจนจินตนาการถึงขั้นว่า ฉันไม่ได้พูดกับเธอ ฉะนั้นจึงถูกกำหนดให้ปฏิเสธความสัตย์จริงของประสบการณ์ตัวเอง เธอมีประสบการณ์ว่าฉันกับเธอเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่เธอไม่ยอมเชื่อประสบการณ์นั้น เธอจึงไม่ใช่แค่ตัดขาดจากกันและกัน แต่ยังตัดขาดจากความจริงของตัวเอง คนเราตัดขาดจากความจริงของตัวเองได้ยังไงครับ ด้วยการเพิกเฉย ด้วยการมองเห็นและปฏิเสธมัน หรือด้วยการเปลี่ยนมัน บิดมัน ปรับแต่งให้เข้ากับแนวคิดที่เธอมีอยู่แล้วว่าสิ่งต่างๆต้องเป็นอย่างไร ลองดูคำถามที่เธอเกริ่นไว้ เธอถามว่ามีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นหรือเปล่า แล้วฉันก็ตอบเธอว่าแน่อยู่แล้ว ฉันตอบว่าแน่อยู่แล้ว เพราะหลักฐานนั้นชัดเจน มันชัดเจนจนฉันประหลาดใจที่เธอยังต้องถามคำถามนี้ นี่ไงที่คนเราสามารถตัดขาดจากความจริงของตัวเอง ตัดขาดด้วยการมองเห็นความจริงอยู่ตรงหน้าจนไม่อาจคลาดสายตา จากนั้นก็ปฏิเสธสิ่งที่เห็น นี่คือกลไกการปฏิเสธ ไม่มีการปฏิเสธไหนที่จะแยบยลกว่าการปฏิเสธตัวเอง เธอใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับการปฏิเสธสิ่งที่เป็นเธอ ปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง มันน่าเศร้าพออยู่แล้ว ถ้าเธอจะจำกัดการปฏิเสธไว้เฉพาะเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นส่วนตัว อย่างเช่น ชั้นโอโซนที่กำลังหมดไป การทำลายป่า ดึกดำบรรพ์ การปฏิบัติต่อผู้เยาว์อย่างย่ำแย่ แต่เธอก็ยังไม่พอใจกับการปฏิเสธสิ่งที่เห็นรอบตัว เธอจะไม่หยุดจนกว่าจะปฏิเสธทุกสิ่งที่เธอเห็นภายในตัวเธอด้วย เธอเห็นความดีงามและความกรุณาในตัวเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธมัน เธอเห็นปัญญาในตัวเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธมัน เธอเห็นความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุดในตัวเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธมัน เธอเห็นและมีประสบการณ์ถึงพระเจ้าในตัวเธอ แต่เธอก็ยังปฏิเสธ เธอปฏิเสธเรื่องที่ฉันดำรงอยู่ในตัวเธอ ว่าฉันคือเธอ นี่เท่ากับเธอปฏิเสธที่ทางอันชอบธรรมและชัดแจ้งของฉัน ผมไม่ได้ปฏิเสธท่านนะครับ เธอยอมรับไหมว่าเธอคือพระเจ้า คือผมจะไม่พูดอย่างนั้นหรอก นี่ไง ที่ฉันบอกเธอว่าก่อนไก่ขัน เธอจะปฏิเสธฉันสามครั้ง เธอจะปฏิเสธฉันด้วยความคิด เธอจะปฏิเสธฉันด้วยคำพูด เธอจะปฏิเสธฉันด้วยการกระทำ เธอรู้อยู่ในหัวใจว่าฉันอยู่กับเธอ ในตัวเธอว่าเราเป็นหนึ่งเดียว แต่เธอก็ปฏิเสธฉัน โอ้ แต่บางคนบอกว่าฉันมีอยู่จริงก็ได้ แต่อยู่ห่างออกไปจากเธอ ออกไปไกลอยู่ที่ไหนสักแห่ง และยิ่งเธอจินตนาการว่าฉันอยู่ห่างไปแค่ไหน เธอก็ยิ่งอยู่ห่างความจริงของตัวเองไปแค่นั้น เช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆในชีวิต ตั้งแต่ทรัพยากรธรรมชาติที่กำลังหมดลง ไปจนถึงการทำร้ายเด็กในหลายต่อหลายครอบครัว เธอเห็นมัน แต่เธอก็ไม่เชื่อ แต่ทำไมล่ะครับ ทำไม ทำไมเราถึงเห็นแต่ไม่ยอมเชื่อ เพราะเธอจมอยู่กับภาพลวงตา ถลำลึกอยู่ในมายาการ จนไม่อาจมองทะลุมันได้ จริงๆแล้ว เธอต้องเป็นอย่างนั้น ภาพลวงตาถึงยังอยู่ต่อไปได้ นี่ก็เป็นเอกภาพแห่งความขัดแย้งอันศักดิ์สิทธิ์อีกอย่าง เธอต้องปฏิเสธฉัน เธอถึงพยายามจะกลายเป็นฉันได้ และนี่คือสิ่งที่เธอต้องการทำ เธอไม่อาจกลายเป็นสิ่งที่เธอเป็นอยู่แล้วได้ ฉะนั้นการปฏิเสธก็เป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ จนกว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป คุณรู้จะรู้ว่าการปฏิเสธเป็นเรื่องของคนที่เลือกและคงภาพลวงตาไว้ การยอมรับมีไว้เพื่อคนที่อยากให้ภาพลวงตามลายลง การยอมรับ การประกาศ และการแสดงออก คือสามขั้นตอนสู่พระเจ้า ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเธอ ประกาศเรื่องนั้นให้โลกรู้ และแสดงออกในทุกวิถีทาง การประกาศตัวเองจะตามมาด้วยการแสดงออกเสมอ เธอจะแสดงออกว่าตัวเธอคือพระเจ้า เหมือนที่ตอนนี้เธอแสดงออกถึงสิ่งที่เธอคิดเกี่ยวกับตัวเอง ทั้งชีวิตของเธอคือการแสดงออกถึงเรื่องนั้น ทว่าสิ่งที่มาพร้อมการแสดงออกนี้คือความท้าทายยิ่งใหญ่ เพราะวินาทีที่เธอหยุดปฏิเสธตัวเอง คนอื่นจะปฏิเสธเธอ วินาทีที่เธอบอกว่าเธอเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า คนอื่นจะประกาศว่าเธอคบหากับซาตาน วินาทีที่เธอกล่าวความจริงสูงสุด คนอื่นจะบอกว่าเธอจาบจ้วงต่ำช้าที่สุด และที่เกิดขึ้นกับครุผู้แสดงความจริงขั้นสูงทุกคน เธอจะถูกบูชาและด่าว่า ยกย่องและให้ร้าย เทิดทูนและตรึงกางเขน เพราะขณะที่วงจรเดิมๆของเธอจบลงแล้ว แต่คนอื่นที่ตกอยู่ในมายาการ ไม่รู้ว่าจะทำความเข้าใจเธออย่างไร แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับผมครับ ผมไม่เข้าใจ รู้สึกงงๆ ผมคิดว่าท่านเพิ่งบอกซ้ำๆว่าภาพลวงตาต้องคงอยู่ต่อไป ว่าเกมจะต้องดำเนินต่อไป เพื่อให้เกมอื่นๆมีขึ้นได้ ใช่ ฉันพูดแบบนั้น มันเป็นอย่างนั้น เกมดำเนินต่อไป เพราะมีเธอหนึ่งหรือสองคนหลุดจากวงโคจรของมายาการ นั่นไม่ได้ทำให้เกมจบลง ทั้งกับเธอหรือกับผู้เล่นคนอื่น เกมจะไม่จบจนกว่าทั้งหมดจะกลับเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง และแม้ถึงขั้นนั้น แต่เกมก็ยังไม่จบ เพราะในห้วงขณะแห่งการคืนสู่เหย้าอันศักดิ์สิทธิ์ ความปิติจะบรรเจิดล้นพ้น และแรงกล้า จนฉันเราและเธอถูกกำหนดด้วยความสุขปิติยินดี ทะลักล้นด้วยความเบิกบาน แล้ววัฏจักรก็จะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง มันไม่มีวันจบสิ้น เกมไม่มีวันจบ เพราะเกมคือตัวชีวิตเอง และชีวิตก็คือสิ่งที่เราเป็น แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับปัจเจกภาพหรือส่วนของทั้งหมด อย่างที่ท่านเรียก ที่บรรลุขั้นสูงสุดแล้ว เจนจบครบกระบวนความแล้ว คุรุเพียงรู้ว่าวัฏจักรในส่วนของเขาจบลงแล้ว เพียงรู้ว่าประสบการณ์แห่งโลกสมมติของตนยุติแล้ว ถึงขั้นนั้นคุรุจะหัวเราะร่า เพราะได้เห็นแผนการใหญ่ทั้งหมดแล้ว เห็นกระทั่งว่าแม้ตนจะจบสิ้นวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดแล้ว แต่เกมก็ยังดำเนินต่อไป และครูก็ยังเห็นบทบาทที่ตนอาจเข้าไปเล่นในประสบการณ์นี้ บทบาทของเขาคือนำทางผู้อื่นขึ้นสู่ระดับเดียวกับตน ดังนั้นครูยังคงเล่นเกมต่อ แต่เล่นแบบใหม่และด้วยเครื่องมือใหม่ เพราะการเห็นสิ่งสมมติอย่างที่มันเป็นทำให้คุรุหลุดพ้นจากบ่วงเงื่อนของมัน คุรุจะทำอย่างนี้เป็นระยะเพื่อจุดมุ่งหมายและความเพลิดเพลินบางอย่าง แล้วเขาก็จะประกาศและสำแดงความพิเศษออกมา แล้วก็ถูกคนอื่นเรียกว่าเทพเจ้าหรือพระแม่ เมื่อเผ่าพันธุ์ของเธอทั้งหมดบรรลุสู่ขั้นสูงสุดแล้ว เผ่าพันธุ์ของเธอในฐานะองค์รวมหนึ่งเดียวจะเคลื่อนที่ผ่านกาลอากาศได้อย่างง่ายดาย เธอจะช่ำชองกฎฟิสิกส์อย่างที่เธอเข้าใจ และเธอจะพยายามช่วยเผ่าพันธุ์อื่นและอารยธรรมอื่นให้ก้าวขึ้นสู่ระดับเดียวกับเธอ แบบเดียวกับที่เผ่าพันธุ์อื่นและอารยธรรมอื่นกำลังทำกับเราอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้อง และจนกว่าทุกเผ่าพันธุ์ของจักรวาลจะบรรลุขั้นสูงสุด หรือถ้าเอาตามคำของฉันคือ จนกว่าทั้งหมดของฉันจะเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียว วัฏจักรส่วนนี้ถึงจะจบลง เธอพูดได้ฉลาด เพราะตัววัฏจักรเองไม่มีวันจบ เพราะการจบลงของวัฏจักรส่วนนี้คือตัววัฏจักรเอง เยี่ยมยอด เธอเข้าใจแล้ว ฉะนั้น ใช่แล้ว มันมีชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์ดวงอื่น แล้วก็ใช่ที่โดยมากแล้วมีความก้าวหน้ามากกว่าพวกเธอ ในทางไหนบ้าง ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามนี้จริงๆจังๆเลยครับ ตอบไปแล้ว ฉันบอกว่าในทุกทาง ทั้งทางเทคโนโลยี การเมือง สังคม จิตวิญญาณ กายภาพ และจิตใจ ครับ แต่ให้ตัวอย่างหน่อยได้ไหม คำตอบมันกว้างจนไม่มีความหมายอะไรกับผมเลย เธอรู้อะไรไหม ว่าฉันชอบความจริงของเธอนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองตาพระเจ้า และบอกว่าเรื่องที่พระเจ้าพูดนั้นไร้ความหมาย แล้วยังไงต่อครับ ท่านจะทำยังไงต่อ ถูกต้องแล้ว เธอมีทัศนคติที่ถูกต้องแล้ว เพราะเธอพูดถูก เธอท้าทายฉันได้ เผชิญหน้ากับฉัน ตั้งคำถามฉันให้มากเท่าที่ต้องการ แล้วฉันก็จะไม่ทำอะไรแย่ๆหรอก แต่ฉันจะทำอะไรที่ดีๆ อย่างที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ กับการพูดคุยนี้ ที่เป็นอยู่นี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ดีหรือ ใช่ครับ มันดีมากเลย คนมากมายได้รับประโยชน์จากที่เราคุยกันนี้ มันกระทบความรู้สึกคนเป็นล้าน ฉันรู้ ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ เป็นแผนการให้เธอกลายเป็นครู ท่านรู้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นไตรภาคแล้วหรอครับ ว่ามันจะประสบความสำเร็จมาก แน่นอน เธอคิดว่าใครเป็นคนทำให้มันสำเร็จ เธอจินตนาการว่าใครทำให้คนที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้ หาทางมาเจอมันตั้งแต่แรก ฉันจะบอกเธอว่า ฉันรู้จักทุกคนที่ได้อ่านหนังสือชุดนี้ แล้วก็รู้เหตุผลที่ทำให้แต่ละคนได้มาอ่านด้วย พวกเขาเองก็รู้ ฉะนั้นคำถามเดียวตอนนี้คือ พวกเขาจะปฏิเสธฉันอีกไหม มันสำคัญกับท่านด้วยเหรอครับ ไม่แม้แต่น้อย วันหนึ่งลูกหลานฉันทั้งหมดก็ต้องหันกลับมาหาฉัน มันไม่ใช่เรื่องว่าจะกลับหรือไม่กลับ แต่เป็นเรื่องว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เท่านั้น ฉะนั้นใครมีหูก็จงฟังเถิด ครับ เออ คือเรากำลังคุยกันเรื่องชีวิตในดาวเคราะห์ดวงอื่น แล้วท่านก็กำลังยกตัวอย่างว่า ส่วนใหญ่แล้วชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นล้ำหน้ากว่าชีวิตบนโลกยังไง ในทางเทคโนโลยี อารยธรรมอื่นเกือบทั้งหมดรุดหน้ากว่าเธอมาก บางอารยธรรมจำนวนไม่มาก ก็ล้าหลังกว่าเธอ ส่วนใหญ่ล้ำหน้ากว่าเธอไปไกล ในทางไหนครับ ขอตัวอย่างหน่อยเถอะ โอเค อย่างเรื่องสภาพอากาศ ดูเหมือนพวกเธอจะไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ แต่ว่าจะทำนายได้แม่นยำ ชีวิตจึงต้องขึ้นกับความแปรปรวนของมัน แต่กับโลกอื่นไม่เป็นแบบนั้น สิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ส่วนใหญ่สามารถควบคุมอุณหภูมิระดับท้องถิ่น ภูมิภาค นี่ยกตัวอย่างนะ ควบคุมได้ด้วยเหรอครับ ผมคิดว่าอุณหภูมิของดาวเคราะห์เป็นผลจากระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์ บรรยากาศของมัน อะไรพวกนั้นเป็นตัวกำหนดตัวแปร ภายใต้ตัวแปรนั้นเราทำอะไรกับมันได้อีกมาก ยังไงครับ ในลักษณะไหน โดยการควบคุมสภาพแวดล้อม โดยการสร้างหรือไม่ได้สร้าง สภาวะบางอย่างในบรรยากาศ เธอเห็นไหมว่ามันไม่ใช่แค่ตำแหน่งแห่งที่เธอกับดวงอาทิตย์ แต่ยังเกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้ส่งไประหว่างตัวเธอเองกับดวงอาทิตย์นั้น เธอได้ใส่สิ่งอันตรายที่สุดหลายอย่างลงไปในบรรยากาศ แล้วก็เอาสิ่งสำคัญที่สุดบางอย่างออกมา แต่พวกเธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนี้ หมายความว่าคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ แม้กระทั่งผู้ปราดเปรื่องที่สุดในหมู่พวกเธอได้พิสูจน์จนหมดข้อกังขาถึงความเสียหายที่เธอได้ก่อขึ้น เธอก็ไม่ยอมรับรู้ เธอเรียกผู้ปราดเปรื่องเหล่านั้นว่าไอ้พวกสติเฟื่อง และบอกว่าเธอรู้ดีกว่า หรือไม่ เธอก็บอกว่าคนฉลาดพวกนั้นมีเจตนาไม่ดี มีมุมมองที่ต้องการหาเหตุผลรองรับ มีผลประโยชน์ที่ต้องปกป้อง แต่จริงๆเธอนั่นแหละที่พยายามหาเหตุผลมารองรับพฤติกรรมตัวเอง แล้วก็เป็นเธอนั่นแหละที่กำลังปกป้องผลประโยชน์พิเศษของตัวเอง ผลประโยชน์หลักของเธอก็คือตัวเธอเอง หลักฐานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์แค่ไหน ไม่ว่าจะน่าตื่นตะลึงและชัดแจ้งแค่ไหน จะถูกปฏิเสธถ้ามันลุกล้ำประโยชน์ส่วนตนของพวกเธอ เป็นคำกล่าวหาที่รุนแรงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า จริงเหรอ เธอจะบอกว่าพระเจ้าเป็นพวกขี้จุเหรอ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น เธอรู้ไหมว่าต้องใช้เวลานานขนาดไหน กว่าประเทศของเธอจะยอมหยุดปล่อยมลพิษในบรรยากาศด้วยสารฟลูออโรคาร์บอน ครับ คือ เธอคิดไหมว่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันบอกเอง ที่ต้องใช้เวลานานมาก เพราะการหยุดปล่อยมลพิษจะทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่สูญเงินมหาศาล ที่ต้องใช้เวลานานมาก เพราะมันจะทำให้คนจำนวนมากไม่สะดวกสบาย ที่ต้องใช้เวลานานมาก เพราะหลายคนและหลายประเทศเลือกที่จะปฏิเสธ หลักฐานยืนยันอยู่หลายปี เพื่อปกป้องผลประโยชน์และสถานภาพของตัวเอง ให้สิ่งต่างๆคงอยู่แบบเดิม จวบจนอัตราผู้เป็นมะเร็งผิวหนังสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ จวบจนระดับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ธารน้ำแข็งและหิมะเริ่มละลาย มหาสมุทรเริ่มอุณหภูมิสูงขึ้น แม่น้ำลำธารและทะเลสาบเริ่มเกิดน้ำท่วมบ่า พวกเธอถึงได้เริ่มใส่ใจ จวบจนมันเริ่มส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของตัวเธอเอง เธอถึงจะเห็นความเป็นจริงที่ผู้ปราดเปรื่องทั้งหลายพยายามป่าวประกาศมาหลายปีมากแล้ว ผลประโยชน์ส่วนตัวมันไม่ดีตรงไหนครับ ผมคิดว่าท่านพูดไว้ในเล่มหนึ่งว่าเราควรเริ่มต้นจากประโยชน์ส่วนตัวด้วยซ้ำ ฉันพูดแบบนั้นทว่าในวัฒนธรรมอื่นและสังคมอื่นบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ นิยามของผลประโยชน์ส่วนตัวนั้นกว้างกว่าบนโลกของเธอมาก มันชัดเจนมากสำหรับสิ่งมีชีวิตขั้นสูงว่า อะไรที่ทำร้ายคนคนหนึ่ง แสดงว่ามันต้องทำร้ายคนหลายคน อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนไม่กี่คน แสดงว่าต้องเป็นประโยชน์ต่อคนหลายคน ไม่อย่างนั้นในที่สุดแล้ว มันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเลย แต่ในโลกของเธอกลับตรงกันข้าม อะไรที่ทำร้ายคนคนหนึ่ง จะถูกเพิกเฉยจากคนส่วนใหญ่ อะไรที่ให้ประโยชน์คนไม่กี่คน จะถูกปฏิเสธจากคนส่วนใหญ่ นี่เป็นเพราะนิยามคำว่าผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเธอแคบมาก แทบไม่เกินวงคนใกล้ชิดไม่กี่คนที่ตนรัก ใช่แล้ว ฉันบอกไปในเล่มหนึ่ง ว่าในทุกความสัมพันธ์ จงทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดกับตัวเธอเอง แต่ฉันยังพูดด้วยว่า เมื่อเธอเห็นว่าอะไรคือผลประโยชน์สูงสุดของตัวเธอ เธอจะเห็นว่ามันก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดของคนอื่นด้วย เพราะเธอและคนอื่นล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน เธอและคนอื่นทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกัน คือสภาวะการรู้ในระดับที่เธอยังไปไม่ถึง เธอถามถึงเทคโนโลยีขั้นสูง และฉันจะบอกเธอว่า เธอไม่มีทางมีเทคโนโลยีขั้นสูงในทางที่เป็นประโยชน์ใดๆ ถ้าไม่มีการคิดขั้นสูงรองรับ เทคโนโลยีขั้นสูงที่ขาดการมีความคิดขั้นสูง จะไม่ก่อให้เกิดความก้าวหน้า แต่จะสร้างความพินาศ เธอเคยประสบมาแล้วบนดาวเคราะห์ของเธอ และเธอก็ใกล้จะประสบอีกครั้ง หมายความว่ายังไงครับ ท่านกำลังพูดถึงอะไร ฉันกำลังบอกว่า ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้บนดาวเคราะห์ดวงนี้ เธอได้ไปถึงจุดสูงสุด จริงๆแล้วต้องบอกว่าไปเกินจุดสูงสุด เป็นจุดที่พวกเธอตอนนี้กำลังปีนป่ายขึ้นไปอย่างเชื่องช้า มันเคยมีอารยธรรมหนึ่งบนโลกที่ล้ำหน้ากว่าอารยธรรมในยุคปัจจุบัน และมันก็ทำลายตัวเอง ไม่ใช่แค่ทำลายตัวเอง แต่ยังทำลายสิ่งอื่นๆ เกือบทั้งหมดลงไปด้วย นั่นเพราะอารยธรรมนั้นไม่รู้วิธีจัดการกับเทคโนโลยีที่พวกตนได้พัฒนาขึ้น วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ มากจนยกให้เทคโนโลยีมีสถานะเป็นพระเจ้า ผู้คนบูชาเทคโนโลยีรวมถึงสิ่งต่างๆ ที่เทคโนโลยีได้รังสรรค์และทำให้เกิดขึ้น คนในอารยธรรมนั้นได้รับทุกสิ่งที่เทคโนโลยีที่เกินควบคุมได้ประทานให้ รวมถึงความวิบัติเต็มรูปแบบที่เกินควบคุม พวกเขาทำให้ทุกอย่างบนโลกจบสิ้นลง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่นี่บนโลกใบนี้เหรอครับ ใช่ ท่านกำลังพูดถึงอารยธรรมแอตแลนติสที่สาบสูญไปใช่ไหม พวกเธอบางคนเรียกอย่างนั้น และเลอมูเรีย มหาทวีปมู นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของปรัมปราคติของพวกเธอ แสดงว่ามันเป็นความจริงสิครับเนี่ย เราเคยเจริญถึงขีดสุดมาก่อน โอ้ ยิ่งกว่านั้นอีก ยิ่งกว่านั้นเยอะ แล้วเราก็ทำลายตัวเอง เธอจะประหลาดใจไปทำไม เธอก็กำลังทำแบบนั้นอยู่ตอนนี้ ผมรู้ครับ ท่านช่วยบอกวิธีให้พวกเราหยุดทำแบบนั้นหน่อยได้ไหม มีหนังสือมากมายหลายเล่มที่พูดเรื่องนี้โดยเฉพาะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สนใจหรอก ขอสักเล่มหนึ่งนะครับ สัญญาว่าจะไม่ละเลย ไปอ่าน The Last House of Ancient Sunlight เขียนโดยชายที่ชื่อ ทอม ฮาร์ตแมน โอ้ ผมรักหนังสือเล่มนั้น ดีแล้ว ผู้นำสารคนนี้ได้รับแรงดลใจ จงทำให้โลกหันมาสนใจหนังสือเล่มนี้ ครับ ผมจะทำครับ มันพูดไว้ทุกอย่างที่ฉันจะพูดตรงนี้ เพื่อตอบคำถามสุดท้ายของเธอ ฉันไม่จำเป็นต้องเขียนหนังสือเล่มนั้นใหม่ผ่านทางเธอ มันสรุปให้เห็นสารพัดวิธีที่พวกเธอก่อความเสียหายแก่โลก รวมถึงวิธีที่จะหยุดความพินาศ สิ่งที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ทำไว้กับโลก จนถึงตอนนี้ดูไม่ฉลาดเท่าไหร่ จริงๆตลอดการพูดคุยนี้ ท่านได้บอกว่าสายพันธุ์ของพวกเรานั้นยังอยู่ในขั้นแบบเบาะ ตั้งแต่ท่านบอกแบบนั้น ผมก็สงสัยมาตลอดว่า แล้ววัฒนธรรมของพวกที่ไม่แบบเบาะนั้นใช้ชีวิตกันยังไง ท่านบอกว่ามันมีสังคมและวัฒนธรรมพวกนั้นอยู่มากมายในจักรวาล ใช่ มากแค่ไหนครับ มากเหลือเกิน เป็นสิบหรือเป็นร้อยครับ เป็นพัน เป็นพัน มีอารยธรรมขั้นสูงเป็นพันๆแห่ง ใช่ แล้วก็มีวัฒนธรรมอื่นๆ ที่ยังแบเบาะกว่าเธอ อะไรที่เป็นตัวบอกว่าสังคมนั้นแบเบาะหรือล้ำหน้าขั้นสูง ระดับการนำความเข้าใจสูงสุดของตนไปปฏิบัติ ตรงนี้แตกต่างจากสิ่งที่เธอเชื่อ เธอเชื่อว่าเราควรเรียกสังคมไหนว่าแบเบาะหรือล้ำหน้า โดยดูว่าสังคมนั้นมีระดับความเข้าใจสูงแค่ไหน แต่ความเข้าใจขั้นสูงสุดจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเธอไม่นำมาปฏิบัติ คำตอบคือไม่มีประโยชน์อะไรเลย จริงๆแล้วมันอันตรายด้วยซ้ำ ตัวบ่งชี้อีกอย่างของสังคมล้าหลัง คือการเรียกความถดถอยว่าเป็นความก้าวหน้า สังคมของพวกเธอกำลังเดินถอยหลัง ไม่ใช่ไปข้างหน้า เจ็ดสิบ ปีที่แล้วคนส่วนใหญ่แสดงความเมตตากรุณามามากกว่าในปัจจุบัน บางคนก็รับที่ท่านพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ท่านบอกว่าท่านไม่ตัดสิน แต่เราบางคนก็รู้สึกว่าถูกท่านตัดสิน และรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิดบาปจากการพูดของท่าน เราพูดเรื่องนี้มาแล้ว ถ้าเธอบอกว่าเธออยากไปเมืองซีแอตเทิล แต่ขณะเดียวกันก็บึ่งรถไปทางเมืองซานโฮเซ แล้วคนที่เธอถามเส้นทางบอกว่าเธอกำลังไปผิดทางแล้วนะ ทางที่เธอกำลังมุ่งหน้าไป ไม่มีวันพาเธอไปถึงที่หมายได้ นี่ถือว่าเขาตัดสินเธอหรือเปล่า เรียกพวกเราว่าแบเบาะล้าหลัง Primitive นี่ไม่ใช่แค่บอกทิศแล้ว มันเป็นคำด่า จริงเหรอ แต่เธอก็ยังบอกว่าชื่นชมศิลปะแบบดั้งเดิม หรือบรรพศิลป์ Primitive Art แล้วเธอยังดื่มด่ำกับดนตรีบางประเภท เพราะมันมีความดิบและไม่ถูกปรุงแต่ง Primitive นี่ยังไม่ได้พูดเรื่องผู้หญิงนะ ท่านกำลังใช้การเล่นคำเพื่อเปลี่ยนแปลงความจริง ไม่ใช่เลย ฉันแค่แสดงให้เธอเห็นว่า Primitive นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคำด่า ความคิดตัดสินของเธอนี่แหละ ที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้น คำว่า Primitive แค่เป็นคำอธิบาย แค่บอกสิ่งที่เป็นความจริง ว่าของบางอย่างมีพัฒนาการอยู่ในขั้นเริ่มต้นมากๆ มันไม่ได้สื่อความหมายอะไรมากกว่านั้น ไม่ได้บอกว่าอะไรผิดหรือถูก เธอเป็นคนเติมความหมายให้กับมันเอง ฉันไม่ตัดสินอะไรแบบนั้น จงเข้าใจด้วยว่าการประเมินไม่ใช่การตัดสิน แค่เป็นการสังเกตสิ่งที่เป็นเช่นนั้น ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอ ไม่มีคำตัดสินเกี่ยวกับเธอ ฉันมองเธอและเห็นเพียงความงามและความอัศจรรย์ เหมือนกับบรรพศิลป์ ถูกต้องที่สุด ฉันได้ยินท่วงทำนองของเธอ แล้วก็มีแต่ความรู้สึกตื่นเต้น แบบเดียวกับดนตรีแบบดิบๆไม่ปรุงแต่ง เธอเข้าใจแล้วตอนนี้ ฉันรู้สึกถึงพลังงานของเผ่าพันธุ์เธอ แบบเดียวกับที่เธอรู้สึกถึงพลังงานของชายหญิงที่มีอารมณ์ดิบทางเพศ แล้วฉันก็เหมือนเธอตรงที่ฉันรู้สึกถูกปลุกเร้า เวลานี้นี่คือสิ่งที่เป็นจริงเกี่ยวกับฉันและเธอ ฉันไม่รังเกียจเธอ ฉันไม่ได้รู้สึกขุ่นเคือง ฉันไม่รู้สึกผิดหวังด้วยซ้ำ แค่รู้สึกถูกปลุกเร้า ฉันถูกปลุกเร้าสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ สู่ประสบการณ์ใหม่ที่จะเข้ามาในตัวเธอนั้น ฉันถูกปลุกขึ้นสู่การผจญภัยใหม่ๆ สู่ความตื่นเต้นของการมุ่งสู่ความยิ่งใหญ่ในอีกระดับ เธอไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวังแม้แต่น้อย แต่ทำให้ฉันครั่นคร้าม ครั่นคร้ามในความอัศจรรย์ของเธอ พวกเธอคิดว่าตัวเองมาถึงจุดสูงสุดของพัฒนาการมนุษย์แล้ว แต่ฉันขอบอกว่าเธอเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอเพิ่งได้เริ่มสัมผัสความวิจิตรบรรเจิดของตัวเองเท่านั้น เธอยังไม่ได้มีประสบการณ์ถึงแนวคิดยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเองเลย ยังไม่ได้มีชีวิตตามภาพวิสัยทัศน์บรรเจิดสุดที่เธอมี แต่เดี๋ยวก่อน ดูนี่ก่อน สังเกตนี่สิ ช่วงเวลาของความเบ่งบานใกล้เข้ามาแล้ว ลำต้นได้เติบใหญ่แข็งแรง กลีบดอกได้แย้มบานเต็มที่ และฉันจะบอกเธอว่า ความงามและกลิ่นหอมจากพืชพันธุ์ของเธอจะปกคลุมแผ่นดิน เธอจะมีที่พำนับอยู่ในอุทยานของพระเจ้า